นี่ครับ นี่มันจะมีบางจังหวะที่มันชัดอ่ะ นี่ครับเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับ
อ๋อเห็นแล้ว
ตัวใหญ่ยาวมากครับไม่รู้พญานาคหรือเปล่านะครับ ในกล้องไม่น่าเห็นนะผมว่า นั่นผมนั่งอยู่ใกล้ๆยังเห็นเป็นบางจังหวะครับมันจะ บางจังหวะจะขึ้นมาชัดครับตัวดำๆยาวๆนะครับ
นี่
เหมือนปลายักษ์เลยครับ
อ่า
ในกล้องไม่น่าเห็นวะ
เอ้า
นี่นี่นี่เหมือนมันว่ายอย่างนี้อยู่เนี่ย สวนน้ำอยู่อะ
อืม อืม
ปลาใหญ่อะ
อู้อยากมีเบ็ดดีๆใช่ไหม
ครับอืม มินถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวหาเห็นอยู่ เดี๋ยวลงยูทูบ คลิปนี้ต้องสิบล้านวิวครับ
วายอยู่กับที่ ถ้าตรงอีกนิดได้ก็คงดี
ยังอยู่ยังอยู่ไอ้สัตว์
เอาเชื่อผมหาเพิ่มมา
เอ้ยครับ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับผม